เราจะถามห้าคำถามสามช้อยนะ
ออกไปเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกค่ะ
ต่อให้โลกสดใส ฉันก็เศร้าอยู่ดี ว่าเธอน่ะเป็นปีศาจ
ฝากเพลงแค่ปีศาจด้วยนะคะ สามารถไปฟังได้ที่ YouTube และก็สตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่อง WHOOP Music ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อให้โลกสดใส ฉันก็เศร้าอยู่ดี